ลองแจ้งในปัจจุบันยังรอคอยถูกทานเข้ามาเยี่ยมยามเข้ามาลงทุนเข้ามาพัฒนาในเวียกงานทุกด้านปัจจุบันสิ่งห้องหับที่เมืองลองแจ้งมนมีการพัฒนามิที่ผักสะอาดสามารถห้องหับหนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเมืองแห่งประวัติศาสตร์ เมืองแห่งสั่งผู้หมกแห่งนี้ ซื้อของข้าพเจ้าซื้อไสซ์อซสมอนอผ่อสุขประเสริฐซึ่งเป็นผู้ประกอบการด้านบ้านพักเนะาะเงินพักคือเงินพักไสซประเสริฐอยู่ลองแจงนี่เนาะอปัจจุบันนี้ทัว่ามีอยู่เสาหกห้องเนาะเสาหกห้องซึ่งมาแล้วจำนวนหนึ่งหันกับอันน่ะทางบริษัทจีนเนาะซีนโนไฮโดรมาก่อสร้างเครื่องฟ้านี่พันได้เสา และยงเรือบริการ10 13ห้องส่วนใหญก็จะเป็นแขกมาแบบรัชการเนาะตัวอย่างมาแต่แขงหรือว่ามาแต่ศูนย์กลางบ่มีหท่านผู้ชมทางบ้านเนาถว่าได้เูจักถ้ามีโอกาสມด้มาท่องเที่ยวหรือว่ามาธุรกิจส่วนตัวบ่หรือว่ามาทางการก็ได้เາากมาพักเา มีห้องบริการให้แล้วเนาะเดี๋ยวนี es, 94, ้เนาะวันสาเนาะเจ้าเจ้าแล้วถ้าว่าอยากติดต่อจองก่อนก็ได้เนาะแล้วก็มีเบอร์โทรกับเบอร์สองสองหนึ่งสี่แล้วศูนย์ศูนย์ศูนย์เนาะศูนย์สี่โตแล้วก็เบอร์ห้าห้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดเนาะติดต่อผู้พันหรือว่าโทรจองก่อนก็ได้ยังมีอีกหลายแห่งที่ทางรายการยังม่ไปฮอดไปถึงโอกาสหน้าฟ้าดีปีใหม่ คงได้กลับมาสัมผัสกับเมืองแห่งประวัติศาสตร์เมืองแห่งหงห้อยอริยธรรมเมืองธรรมชาติที่สวยงามเมืองกระทมเป็นเมืองหนึ่งที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมีทั้งท่องเที่ยวธรรมชาติประวัติศาสตร์และปัฒนธรรมเซนวามีกำปั้นปาวีของฝรั่งมีบ้านวัฒนธรรมหาดสามคอน ตาดลินฟ้าบ้านวัฒนธรรมบ้านโค้นสนะดงพญาไฟพาเที่ยวในระยะเชียวเมืองลาวขอในน้ำเลงทองเที่ยวธรรมมาร์สิ้น้ำตกตาดยองซึ่งเป็นน้ำตกตาดที่สวยงามและดูน้ำาหลายจะเห็นน้ำเป็นฟองกระจายเป็นน้ำตกตาดสามสันมีความสูงประมาณ30บเมตรน้ำตกตาดแห่งนี้ยังคงความสวยงามแบบธรมรมชาติ มีต้นไม้ใหญ่ตึบหนาพรมทั้งเป็นป่าสงวนของบ้านในเมื่อก่อนตาดแห่งนี้เป็นบอนนับถือเป็นบอนศักดิ์สิทธิ์เป็นบอนสักระบุษาของสาวบ้านตามความเสื่อของสาวบ้านได้บอกกับพิมพ์ง,งานของพวกเขาวาพอตกวันศีลชิมหากำสาวบ้านมักจะได้ยินเสียงคล้องเสียงกลองดังสนัน่นอยู่ตามหอมตาดแห่งนี้ที่สำคัญ ยูตาดแห่งนี้ยังมีห้อยตีนของค้นบูฮานและกลายเป็นตำนานแห่งการเสือถือของสาวบ้านในขงเขตน,นี้ <S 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 ทุนงานภาาส,นาสภาพแวดล้ิมในขึ้นมาสัมภาษณ์และทำข้อมูลแล้วเอาขอ,อก็แสดงความขอบใจย้งถึงโดยหวังว่าจะได้ร่วมง,งานในท่านในตัวหน้าขับเจ้าในขั้นต้นข่อรายงานสภาพการป่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวเขตนี้ใน้องต้นสำหรับเขตยามนั้นอันหนึง่งในสิ่ธาตุธรรมชาติานในเขตนั้นมันจะมีปูทางน้อย มีหินนางนอนมีน้ำสองสีปากงามแล้วก็มีแกรงํำปันแล้วมีภูนางมีภูเท้านอนแล้วก็มีหินนางยืนอ,อ,อยูุ่คนั้นจะมีธรรมาชาติสวยงามแล้ตอนเข้ามาจะได้ยินเสียงนกห้องลางโคตนั่นและงามกลางคืนจะได้ยินเสียงสัตว์ป่าโดยเพราะมัน ตัวฟานและหมู่ฝ่าห้องอยู่ตรงนี้อันนั้นมันเป็นเกตพัฒนาของเผาเป็นทุกจุมเป็นใจกลางของบริษัทและในการสร้างขึ้นใหม่อยู่ที่นั้นอันที่หนึง่งแมเผ่าจะเป็นการล่องเหือเอ่อยางน้ำยามและล่องเหือยางปากยามหาขัวน้ำจันและการล่องกลงเร็งสำหรับเด็กน้อยอยู่ใส่น้ำยาม และเขตนั้นพอจะมีการพัฒนาเป็นเรือนพักแบบบังกะโลหลังหนึ่งมี4-5ห,ห้องนอนสำหรับตัดยองนี้คราวจะพัฒนาทางพื้นตาดทานตาดยองนี้มันจะเป็นตาดสี่ท่านฐานที่หนึ่งนี้แมนสูง37เมตรฐานที่สองสูง8เมตรฐานที่สามสูงอ2เมตร ทางที่4มันสูงเกดแม็กตาดนี้ในเมื่อก่อนมาฮอดแลดูนี่น้ำจะหลเนาะเลยมาถึงปีนี้นี่มันปรากฏว่าแห้งแรงหลายอาจจะผลกระทบจากดินฟาอกาศหรือว่าการการไม่ทำลายป่านี่ยเขาก็บรรันเข้าใจเนาะแต่บนทางขึ้นตาดนี้เขาจะเ็ศการบริการทานกินดื่มสลาบเบียมีเงินพักและก็ต่อนหน้า หากว่าทัพแข่งปัญญาชพลเมืองเข้ามาอยู่หนาแน่นขอจะใหดเป็นสโมสรเพื่อจัดงานต่างๆับใจเ,เรียอง,งานท่องที่นี้ออกจากเมืองทาโทมชิมงานเดินทางต่อไปชีงเมืองหม่มและยะทางประมาณห3อกิโลเมตรและห่างจากเทศบาลแขวงประมาณ50กิโลเมตรเป็นเมืองที่ตั้งอยู่โฮมพู ปัะสะสนอยู่ในโขงขิดนี้มีมุนเสื้อดุมันขยันเพียนมีแหล่งองเทียวที่บ่มซ่อนอยู่ในหลายแห่งที่ยังต้องการให้ทุกทานเข้ามามีส่วนห่วมในการพัฒนาทั้งทีมงานขอในน้ำทาระผสมมาสมน้ำตกตาดพะาระแจหละซึ่งมีความสูงประมาณห้อยแมตรตาดนี้มีน้ำไหลตลอดปี เป็นน้ำตกตาที่สวยงามในปี1,980ตามการบอกเล่าของผู้คุ้มครองตาดได้ให้ข้อมูลว่าได้เห็นพระองค์หนึ่งอยู่ในบริเวณนี้เป็นองค์ที่มีสีดำทั้งองค์มีหุบรงเป็นลายแย๋ตั้งแต่นั้นมาปราชญนในหงเขตนี้จึงห้องซื้อตาดนิบาตาดพระแจแลเอเมนแจดำนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีอีกหลายแห่งที่สวยงามที่ยังโบทันได้ไปถึงเส้นหัวหินลับภูกระทะและแหล่งทงเทียวอีกหลายแห่งที่เมืองถาทุมก็คือเมืองอื่นๆยัง้อถาดักพัฒนาเข้ามาสวยกันในการพัฒนาอีกเมืองที่ทางรายการโคดแนะนำนั่นก็คือเมืองล่องซานซึ่งห่างจากเทศบาลแขวงประมาณ88กิโลเมตร เมืองล่องสารยู่หว่วมกันหาส้นเผาคือเผาล้ลาเผามงเผากะโมเผาอิมียนและเผาไตารวมทั้งหมดมีสหกบานมีแหลงทงเทียวหลายแห่งเตปัจจุบันบางแห่งเมนไม่ผูสัมปทานแล้วน้ำตกตาดที่สวยงามสินน้ำตกตาดตู้น้ำตกตาดผู้ผาดางทางรายการโคแนะนำอีกแหลงทงเทียวทางธรรมชาติที่สวยงาม ที่ยังหักษาความงามแบบธรมรมชาติใบยังมีการดัดแปลงอย่างลวงลายคือน้ำตกตาดปุงน้ำตกตัดปุงได้ค้นพบเมื่อปี1990เป็นตาดที่มีน้ำใสยเย็นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรมรมชาตมีสัตว์สาวสิงอศัยอยู่ในขงเขตนี้เป็นบอนขยายพันธุ์ของปูป่านาน,านำ้ำยุต่อลุงของตาดมีบอ่อน้าก้วงประมาณหเาแม เซิงเอื้นกันมาปุงเป็นบอนที่มีฝูงสัตว์หลากหลายมากินปุงอยู่ในขงเขตนี้เป็นต้นแมนสร้างหมีเมืยกวงและสัตว์จาพวกอื่นๆแขวงใสสมบูรณ์ถึงจะสร้างตั้งใหม่ๆก็าตามแตถ่าเฮงทางด้านการพัฒนาแม่นไม่ลายความสวยงามที่บุ่มซ่อนเมนยังมีอย่างลงลายให้มนุษย์เฮาได้สวยกันพัฒนาให้หนาโย ภายในหาตัวเมืองล้วนแล้วแต่มีหงหอยและแหล่งท่องเที่ยวที่สําคัญที่เราค่อยนับทองเที่ยวเข้ามายี่ยมยามและหนักลงทุนเข้ามาลงทุนเพื่อพัฒนาเข้าในทุกคงเขตเวียกงานมาโฮดปัจจุบันเส้นทางไปมาสะดวกสบายเศรษฐกิจดีขึ้นประสนะสนธรรมะหากินสะดวกสบายบ้านเมืองสงบห่มย็น ทางรายการต้องขอขอบใจมายังการน,น้ำของแขวงไซส,สมบูรณ์ห้องการแถลงขา่าววัฒนธรรมแขวงไซส,สมบูรณ์คณะนำเมืองหลงเจงบริษัททวีโซคที่อำนวยความสะดวกให้แก่ทีมงานในการไทยทำในครั้งนี้ขอทุกท่านจงโชคดี